คนที่มีธรรมะอยู่เต็มหัวใจ ไม่ว่าจะไปรับรู้ข่าวอะไรมา ก็จะพลิกกลับมามองในมุมของธรรมะ ไม่ว่าจะเจอเรื่องราวกระทบอะไร ก็จะมองเป็นธรรมะเป็น มองเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มองเป็นธรรมะสังเวช คือความน่าหดหู่ของสังสังสารวัฏนี้ ความไม่น่าอยู่ หรือมีความรู้อะไร ความรู้เรื่องเศรษฐกิจ ความรู้เรื่องความผันผวนต่างๆของวิกฤตโลก หรือความรู้เรื่องศาสตร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์ใดๆก็ตาม จะเป็นศาสตร์แพทย์ จะเป็นศาสตร์พยากรณ์ ถ้าเกิดมีธรรมะในหัวใจแล้ว ก็จะมองในมุมของธรรมะเป็น ในเรื่องของอัตตา ในเรื่องของอนัตตา ในเรื่องของความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นี่แหละหัวใจของผู้ที่มีธรรมะ ย่อมพ้นอิสระจากศาสตร์ต่างๆนานาทั้งปวง ที่บอกว่าทุกสิ่งทุกๆอย่างจะต้องเป็นเช่นนั้นตลอดไป หรือสถิติบางอย่างว่าเก็บมามากแล้ว เป็นสิ่งที่เป็นเครื่องวัด แต่ธรรมะ หรือธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมองเรื่องอนัตตามากกว่า มีเหตุก็ย่อมมีผล ย่อมมีปัจจัยเป็นเครื่องหนุนนำและทำให้เกิดผลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเหตุจากอดีตหรือเหตุในปัจจุบันก็ตาม นี่แหละถ้าเราเข้าใจแบบนี้ เราก็จะเป็นผู้ที่อิสระ ไม่มีเครื่องมือใด แม้ว่าความรู้ศาสตร์ใดก็จะไม่สามารถเหนี่ยวรั้งเราไว้ ไม่ให้เป็นอิสระ ให้เรามีศักยภาพที่เหนือขีดจำกัดได้ เพราะมุมมองของเรากว้างขวาง มุมมองของเรานั้นเป็นอิสระเหนือโลก มีธรรมะรักษาใจ มีความรู้สึกที่มั่นคง ไม่หวั่นไหวไปตามศาสตร์ต่างๆได้ ขอให้เรามั่นคงทางจิตใจ และเราจะเป็นผู้ไม่หวั่นไหว เศรษฐกิจไม่ดี แต่เราก็จะมั่นคง และความมั่นคงนั่นแหละ มันจะนำพาสิ่งที่มั่นคงมาให้กับเราเช่นเดียวกัน
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ